นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังไอ้บรรดาสสสอบเตะสอบตก ไอ้พวกแพ้เลือกตั้ง ไอ้พวกสว นะแล้วก็ไอ้พวกอะไรวะ ไอ้พวกนักร้องอิจฉาริษยามันไม่ได้เข้าเลย นะเวลามึงจะไปร้องไปเรียนจะไปกล่าวหาอะไรเขาเนี่ยมึงช่วยอ่านตำรับตำราบ้าง ก็หลายๆคนไม่ได้เรียนจบกฎหมายแล้วแต่รู้ยิ่งกว่านักกฎหมายอีกบางคนไม่ได้จบกฎหมายจบสาขาอะไรก็ไม่รู้ พวกเสือกพวกอะไรวิจารณ์ทั้งหลายเนี่ยแต่ทำตัวเป็นผู้พิพากษาคนจะเป็นผู้พิพากษาได้ไม่ต้องจบปริญญาตรีกฎหมายนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตถึงจะเป็นผู้พิพากษาได้ผมจบนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตมา สูงสุดทางด้านก็เรื่องหมออ๋องครับ
เรื่องต่อไปกฎหมายแล้ว
นักร้อง สสสอบตกพวกแพ้การเลือกตั้งพวกอิจฉาริษยา ออกมากระหน่ำ summer sale หมออ๋องในฐานะ รองประธานสภาคนที่หนึ่งบอกว่าอะไรบางคนบอกว่าหมออ๋องนี่จะต้องติดคุกตลอดชีวิต เพราะพาแม่บ้านสภาไปกินหมูกระทะถวยบ้าเอ้ย ผมเห็นแล้วผมก็งงเลยไม่แปลกใจเลยคนที่บอกว่าหมออ๋องจะต้องโดนจำคุกตลอดชีวิตแพ้เลือกตั้ง นะครับแพ้เลือกตั้งเพราะการวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ได้มีมูลอะไรต่างๆไม่มีเหตุมีผลเลย ผมในฐานะที่เป็นทนายความเป็นนักกฎหมายผมบอกเลยครับหมออ๋องไม่ได้มีความผิดอะไรเลยครับ วันนี้ผมนั่งอ่านคำพิพากษาฎีกามาตรา157นะเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็ไม่เข้า เพราะว่าเขาทำตามระเบียบทุกอย่าง นะระเบียบเขาบอกเอาเงินไปใช้อย่างไรเขาก็เอาไปใช้เขาไม่ทำอะไรผิดเลยมาตรา157ซึ่งถือว่าเป็นตาข่ายในการดำเนินคดีเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งไม่ผิดเลยครับทุจริตก็ไม่มีเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองลูกเมียนะเขาทำเพื่ออะไร นะพี่น้อง อะไรวะเขาเรียกอะไรพี่น้อง แม่บ้าน นะครับไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่การทุจริตไม่ใช่การแสวงหาประโยชน์เพื่อตนเองลูกเมียตัวเองอะไรต่างตามแนวคำตัดสินที่ผ่านมาไม่มีความผิดอะไรเลยมาตรา157มาตรา147เจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์มันก็ไม่เข้า เขาไม่ได้เอาเงินประมาณ 90,000 กว่าบาทเนี่ยไปเบิกหลวงมาแล้วก็เอาไปใช้จ่าย ส่วนตัวเขาไม่ใช่147ก็ไม่เข้าครับต่อมามาตรา151เป็นเจ้าพนักงานซื้อทรัพย์ก็ไม่ใช่ครับไม่ผิดอีกมาตรา152เป็นเจ้าพนักงานไปมีส่วนได้เสียโดยทุจริตก็ไม่เข้าอีกครับมาตรา147ยักยอกมาตรา157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา151ก็ไม่เข้ามาตรา152ไม่เข้าเลย และไปดูแนวคำพิพากษาที่ผ่านมาในการใช้เงินแบบไม่มีความผิดอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังไอ้บรรดาสสสอบเตะสอบตก ไอ้พวกแพ้เลือกตั้ง ไอ้พวกสว นะแล้วก็ไอ้พวกอะไรวะ ไอ้พวกนักร้องอิจฉาริษยามันไม่ได้เข้าเลย นะเวลามึงจะไปร้องไปเรียนจะไปกล่าวหาอะไรเขาเนี่ยมึงช่วยอ่านตำรับตำราบ้างก็หลายๆคนแม่งก็ไม่ได้เรียนจบกฎหมายแล้วแต่แม่งอวดรู้ยิ่งกว่านักกฎหมายอีกบางคนแม่งไม่ได้จบกฎหมายจบสาขาอะไรก็ไม่รู้ พวกเสือกพวกอะไรวิจารณ์ทั้งหลายเนี่ยแต่แม่งทำตัวเป็นผู้พิพากษาคนจะเป็นผู้พิพากษาได้ไม่ต้องจบปริญญาตรีกฎหมายนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตถึงจะเป็นผู้พิพากษาได้ผมจบนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตมา สูงสุดทางด้านกฎหมายแล้ว ผมไปเปิดตำราดูคำพิพากษาเก่าๆเปิดจูริสเปิดอะไรดูนะตั้งแต่มาตรา147มาตรา157มาตรา151มาตรา152 147เจ้าพนักงานยักยอก157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ151เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อแล้วก็ทุจริต152เจ้าพนักงานมีส่วนร่วมมีส่วนได้เสีย ทุกมาตราที่ผ่านมายักยอกไม่ใช่เลยเขาไม่ได้เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปเบิกหลวงมาแล้วก็ยักยอกไปไปใช้ส่วนตัวเขาไปใช้เพื่อแม่บ้าน นะครับไม่เข้าแล้ว นะยักยอกไม่ใช่ นะครับ157เขาไม่ได้มีเจตนาพิเศษที่เจตนาเพื่อจะ เอาประโยชน์เข้าตัวเองและเป็นการกระทำโดยเปิดเผย คนอื่นนี่แม่งไปแดกไปกินไปเมาเหล้านะ ไปโสเภณีไปอะไรต่างเบิกงบหลวงงบอะไรไปอ่ะซื้อไวน์ขวดละแสนกินคาเวียร์อะไรต่างแม่งไม่เคยมาบอกประชาชนเลยแต่หมออ๋องนี่เขาบอกประชาชนอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งทำโดยเปิดเผยเนี่ยแสดงว่าสุจริต ถ้าเขาคิดจะคดจะโกงจะอะไรต่างๆอย่างที่พวกมึงว่าเขาก็ต้องหลบๆซ่อนๆเขาจะเรียกนักข่าวไปดูทำหอกทำดาบอะไรล่ะการกระทำโดยเปิดเผยคือการกระทำโดยสุจริต นะเหมือนเป็นโจรเวลาจะไปงัดบ้านเขาต้องรอดูว่าเจ้าบ้านไม่เห็น นะ ต้องรอดูว่าเฮ้ยเจ้าบ้านอยู่หรือเปล่าวะไม่อยู่ก็แอบไปขโมยของนี่คือลักษณะหลบๆซ่อนๆอันนี้เขาเรียกว่าสันดานโจร แต่กรณีหมออ๋องก็ทำเปิดเผยครับนักข่าวไปเต็มไปหมดเลยทำใหญ่โตเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เข้าอะไรเลยการกระทำโดยเปิดเผยเนี่ยไม่มีความผิด แม่งไม่ผิดเลยแม้แต่มาตรา แต่ไอ้พวกสสสอบตกไอ้พวกแพ้เลือกตั้งไอ้นักร้องรับจ้าง นะแล้วก็ไอ้พวกเสือกเนี่ยมันก็อิจฉาริษยามันก็อยากจะแดกหมูกระทะแต่หมออ๋องก็ไม่ได้เชิญแม่งก็เลยโกรธ ครั้งต่อไปนะหมออ๋องฟังอยู่นะเชิญมันมาแดกด้วย มันอยากแดกแดกฟรีอ่ะแล้วไม่มีใครเชิญก็แค่นั้นแหละ นะครับเขาบอกอะไรตำรวจซ้อนแผนบุกจับนายกอบตคาห้องทำงานเรียกรับเงินค่าต่อสัญญาโอ้โห แต่ไม่ได้โจรนะครับเนี่ยองค์กรปกครองท้องถิ่นเรียกเงินเรียกทองต่างเนี่ย ตำรวจข้าราชการนักการเมืองอบตนะครับใครเรียกเงินเรียกทองนะครับแอบบันทึกเสียงบันทึกภาพไว้นะครับเดี๋ยวนี้เยอะ นะครับ อ้าวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญลืมพูดไปเลยเรื่องกฎหมายแรงงานพี่น้องนะครับตั้งใจฟังนะ กรณีพี่กบกับน้องพลอย นะครับพี่กบไม่อนุญาตให้น้องพลอยลาไปดูแลแม่ก่อนตาย ก็เป็นดราม่าครับ นะ ว่า ลูกจ้างแม่จะตายแล้วหัวหน้างานไม่ยอมให้ ลาเพื่อไปดูใจก่อนตาย สุดท้ายแม่ตายพอแม่ตาย น้องพลอยโทรไปหาพี่กบหัวหน้าฝ่ายบุคคลบอกว่า นะถ้าแม่ตายแล้วไปจัดงานศพ กลับมาแล้วมาเขียนใบลาออกนี่นะอ้าวตายห่าแทนที่จะแสดงความเสียใจ ลูกน้องแม่เขาตายเราเป็นหัวหน้างานก็ต้องแสดงความเสียใจ แล้วก็ไปร่วมงานศพอันนี้ดันเสือกใช่ไหมดันเสือกบอกว่าถ้าแม่มึงตายเสร็จเรียบร้อยแล้วมึงช่วยมาเขียนใบลาออกไปด้วยนะ แสดงให้เห็นว่า พี่กบคนนี้เป็นคนที่มีเป็นคนใจร้ายใจดำ สมมุติว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้แสดงว่าเป็นคนใจร้ายใจดำอำมหิต คนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะตามหลักกฎหมายแรงงานเนี่ย มันมีอยู่มาตราหนึ่งผมจำไม่ได้นะมาตรา34เขาบอกว่า นายจ้างเนี่ยต้องให้ลูกจ้างลากิจได้ในกรณีจำเป็น ปีหนึ่งอย่างน้อย3วันทำงาน หรือจะมากกว่านั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดเกิน3วันเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง ลาไปไหนก็ลาไปแต่จะไม่จ่ายค่าจ้าง นะครับเข้าใจไหมไม่จ่ายค่าจ้าง นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่าตามกฎหมายแรงงานเนี่ยเราสามารถลากิจได้ถ้าเรามีกิจธุระและมีความจำเป็นอย่างเช่นแม่เราจะตายพ่อตายจะพาพ่อแม่ไปหาหมองานบวชงานแต่งอะไรเนี่ยมันทำได้แต่ถ้าเราลาเกิน3วันเนี่ย เราลาได้ นะแต่นายจ้างก็ต้องอนุมัติ และเราจะไม่ได้ค่าจ้างเข้าใจนะแต่ถ้า3วันเนี่ย นะเราได้ค่าจ้างถ้าลาเต็มเนี่ยเราก็ลาพักผ่อนหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าลาพักร้อน ก็ทำได้นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับนายจ้างอะไรอย่าโหดอย่าเหี้ยมอะไรกันเยอะแยะ ก็ฝากว่าอย่าโหดเหี้ยมเกินไป ล่าสุดปรากฏว่าอะไรเนี่ย พอน้องพลอยเนี่ยเอาแชทไลน์ที่คุยกับหัวหน้างานเนี่ยเรื่องการขออนุญาตลาเนี่ย นะมาโพสต์ทางโซเชียลปรากฏกลายเป็นดราม่าเรื่องราวใหญ่โตเยอะแยะมากมายสุดท้ายครับคนไปด่าไปถล่ม นะไปด่าไปถล่มในเพจครับ ในเพจของโรงแรม เละเทะคนไม่ไปใช้บริการทำให้โรงแรมก็เสียหายเมื่อเช้านักข่าวก็ถามผม เขาบอกกรณีอย่างเงี้ยโรงแรมก็สามารถฟ้องร้องได้ไหมฟ้องร้องได้ครับบางคนไม่เคยใช้บริการเลยอยู่ดีๆไปกดดาวเกต ไปกดให้เขาเสียหายให้แย่ลง ดาวน้อยลงอันนี้ก็มีความผิดบางคนก็ไปด่าเขา ไปแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารต้องมีสติ นะครับต้องมีสตินะครับฝากไว้ นะต้องมีสติ นะไปด่าเขาไม่ได้ นะไปด่าโรงแรมด่าอะไรต่างเขาไม่เกี่ยวข้องด่าต้องด่าเฉพาะตัว นะครับนะเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างว่าสังคมไทยดราม่าเพราะฉะนั้นเขาอาจจะฟ้องหมิ่นประมาทก็ได้ทางอาญาทางแพ่งก็คือ การกระทำละเมิด ไปทำให้เขาได้รับความเสียหายก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นะคุณก็ไม่เคยไปใช้บริการ โรงแรมเขาแต่คุณดันไปอะไรไปดาวเกตเขาทั้งที่คุณไม่เคยไปใช้บริการเพราะนั้นก็ต้องระวังเตือนสติ นะเตือนสติไว้ ผมก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องไปติดคุกติดตารางนะครับ เพราะคนเราเนี่ยในโซเชียลเนี่ยมันเป็นไงปากไว นะปากไวอ่านอะไรต่างๆข้อมูลยังไม่ครบถ้วนเลยไปแล้วปากเรา นะเพราะนั้นก็ฝากไว้นะพี่น้องประชาชนเพื่อทราบนะ ก็ให้ความรู้กัน นะ นะครับ นะลูกน้องติดต่อมานะครับ กำลังไลฟ์สดครับ กำลังไลฟ์สดครับกำลังไลฟ์สดครับ ต่อ ลูกน้องบอกใบอนุญาตวางไว้แล้วบนโต๊ะนะครับ ขอบคุณทุกวัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะครับก็นะ ก็ไปเปลี่ยนใบอนุญาตนะครับทนายความนะก็ต้องมีใบอนุญาตใบอะไรต่างๆนะ สวัสดีอาจารย์ที่ให้ความรู้ทุกวันขอบคุณครับ รายการเราก็ตรงไปตรงมานะใครมีคำถามอะไรอยากถามก็ได้ นะตอนนี้ก็มีปัญหานะครับตะกี้ดูรายการโหนกระแส เขาเถียงกันเรื่องค่า สัญญาเช่า เราไปเช่าที่เช่าทางเขานะครับ แล้วเราไม่จ่ายเงินจ่ายทองเขาก็ตัดน้ำตัดไฟได้นะทำได้นะครับ ตัดน้ำตัดไฟได้ นะ เราจะไปอาจจะไปโวยวายอะไรไม่ได้ นะครับ นะครับ เพราะเราไปเช่าที่เช่าทางเขาเราไม่จ่ายเงินค่าเช่าเขาก็ตัดน้ำตัดไฟได้นะครับ นะมันเป็นอำนาจได้ก็ได้ไปนั่งเถียงนั่งด่ากัน นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเขาบอกเนี่ยที่ออกรายการโหนกระแสแม่ค้า vs เจ้าของที่ค้างค่าเช่าตัดน้ำตัดไฟ นะครับ ก็เราไปเช่าที่เขาเราไม่จ่ายค่าเช่าเขาก็ตัดน้ำตัดไฟได้มันทำได้อยู่แล้วเพื่อบรรเทาความเสียหายศาลฎีกาไปตัดสินแล้วครับ การตัดน้ำตัดไฟในกรณีที่ผู้เช่าไปเช่าที่เช่าทางเช่าบ้านเขาเนี่ยเป็นการบรรเทาความเสียหายค่าเช่าคุณก็ไม่จ่าย ค่าน้ำค่าไฟคุณก็ไม่จ่ายก็ชิบหายกันที่เพราะเวลาเราเช่าบ้านเช่าอะไรเนี่ยมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเป็นของเจ้าของที่เจ้าของบ้านเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตัดไฟไม่ตัดน้ำ นะนอกจากอยู่ฟรีแล้วจะต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟแทนคนเช่าก็ชิบหายกันเพราะฉะนั้นการตัดน้ำตัดไฟเป็นสิทธิ์ทำได้มีคำพิพากษาฎีกาแล้ว นะครับ มันสามารถทำได้ นะเพราะฉะนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายแบบพื้นๆเลยง่ายๆเลย ผมก็มีคดีเกี่ยวเรื่องการทำสัญญาเช่าอยู่เยอะแยะเมื่อกี้เนี่ยดูข้อมูลจากรายการโหนกระแสเนี่ย นะ ก็ไม่ต้องไปนั่งเถียงอะไรแล้วครับไม่มีอะไรเลยก็คือคุณไปเช่าเขาข้อตกลงก็ต้องจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟนะแล้วมึงไม่จ่ายเลย ค่าเช่าก็ไม่จ่ายค่าน้ำก็ไม่จ่าย ค่าเช่าไม่จ่าย นะเขาก็ไม่อยากให้พวกผู้เช่าอยู่ก็ต้องตัดน้ำตัดไฟมันเทาความเสียหายเพราะมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟมันต้องเป็นชื่อของเจ้าของที่ก็แค่นี้ผมอธิบายง่ายๆส่วนในรายการโหนกระแสวันนี้ผมไม่ได้ดูหรอก แต่ใครผิดใครถูกนะผมไม่อยากไปสนใจหรอกผมให้ความรู้ทางกฎหมายแบบกลางๆนะครับ การจะให้เช่าที่เช่าบ้านนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนนะครับต้องดูสันดานลูกนี้สันดานของคนที่จะมาเช่าด้วยเช็คประวัติก่อนเคยคดโกงเคยเบี้ยวไหม นะต้องเช็คก่อนนะ ต้องตรวจสอบดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะตรวจสอบเครดิตบูโรตรวจสอบประวัติอาชญากรรมหรืออะไรต่างๆสมมติว่า ถ้าเรากลัวมีความเสี่ยงนะก็ต้องมีตรวจสอบให้ดีนะครับที่เป็นการเช่าระยะยาวเนี่ยผมทำคดีสัญญาเช่า นะและการเช่าเนี่ยมันเช่าได้แค่3 ปี ถ้าเกิน3 ปีต้องไปจดทะเบียนแต่เดี๋ยวนี้นายทุนเขาฉลาดเลี่ยงกฎหมายเลี่ยงภาษีก็คือ3 ปีก็ต่อสัญญาทีต่อสัญญาทีแบบนี้เขาเรียกว่าเลี่ยงภาษี จงใจหลีกเลี่ยงภาษี นะครับจงใจอ่ะ นะครับจงใจที่จะไม่จ่ายภาษีอ่ะ ใช้วิธีการหลบเลี่ยงมีเจตนา นะครับ เจตนาที่จะหลบเลี่ยง ไม่ชำระภาษี3 ปีต่อสัญญา3 ปีต่อสัญญา นะครับ นะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าจงใจหลีกเลี่ยงภาษีไม่อยากจ่ายภาษี นะเพราะว่าถ้าเกิน3 ปีเนี่ยมันต้องจดทะเบียนต้องเสียค่าภาษีจากนั่นแหละหลบเลี่ยงภาษีนะอันนี้ก็เรียนให้ทราบ เข้าใจนะครับ เพื่อนครูโดนกันเพียบยืมเงินไม่คืนสมัยเพื่อนสมัยเรียนรายล่าสุดโดนโกงไป 90,000 ครูยืมเงินเด็ก นะครับ เป็นครูแต่ไปยืมเงินเด็ก ข่าวนี้ก็ดังมาก นะครับเนี่ย